พี่โป๊ปอยู่ด้านหลังหล่อมากงงไปหมดเลยอ่ะ
งานดีหล่อไหม
มือหอม
ได้จับมือมาแล้ว วันนี้เขาให้เรามาเจอพี่โป๊ปเขาบอกว่าให้แต่งตัวเป็นสีฟ้าฟ้า
สีฟ้าสีเดียวกับสี จับ จับ ดมเองจับดมเองอ่ะเอากูต้องดมไหม ไปบายไปบาย เพี้ย
หยอก
วีวีบุ๊บบุ๊บบุ๊บ จับกระแทก มองหน้ากันไม่ติดแล้วคันนี้ มึงกับกูมองหน้ากันไม่ติดแล้ว
นี่อะไร
เฮ้ยเหี้ยนี่ก็
โอ้ยดอก10 เส้น
เวทบึ้มบึ้ม
Despacito, quiero respirar tu cuello despacito. Deja que te diga cosas al oído.
แม่ลง
ไม่ถ่ายแล้วพอ
ดึงกิ๊บ
ดึงกิ๊บไม่
Quiero respirar tu cuello despacito. Deja que te diga cosas al oído, para que te acuerdes si no estás conmigo. Despacito.
ห้องนี้นะคะ CEO มานากันแดดที่โป๊ปรักวันนี้เรามีนัดรับสินค้าตัวแทนที่มาคือเศรษฐีหน้าใหม่ของประเทศไทยวันนี้เป็นวันรับของแต่ก็เป็นวันที่ของหมดมือกันไปเยอะมากแล้วจริงๆ ใครไม่ขายก็ทนให้ไหวแล้วกัน
ตอนนี้เราอยู่กับนางงาม
ไม่ใช่
ทีมรถร้อยล้านค่ะ
ตำแหน่งพี่ที่ได้มาเนี่ยเขาเรียกว่าตำแหน่ง top อะไรคะ
Top Executive ค่ะ
มีตัวแทนเยอะที่สุดในประเทศครับในโปรเจกต์นี้ครับ
ตำแหน่ง Top X Dealer ค่ะ
คือเป็น Top Exclusive Dealer ค่ะ
ได้ตำแหน่ง Top Exclusive Dealer ค่ะ
Top Exclusive Dealer ครับของแบรนด์มานาครับเป็นคนที่มีตัวแทนในแบรนด์มานาเยอะที่สุดในประเทศนี้ฮะ
มาอยู่มานานแล้วเป็นไงบ้าง
คือบอกเลยว่าเป็นแบรนด์ที่แบบภูมิใจมาก ๆ เพราะว่าหนึ่งเลยนะคะ เจ้าของแบรนด์ไม่ขายแข่งตัวแทนทำให้ตัวแทนแบบขายดีมาก ๆ นะคะ ตอนนี้กันแดดโป๊บที่ได้มาคือมีเจ้าของหมดแล้วค่ะ เกือบ 30,000 30,000 ชิ้นค่ะ
ต้องบอกว่ามานาพลิกชีวิตจากมนุษย์เงินเดือนเป็นมนุษย์เงินล้านในปัจจุบัน
ครอบครัวมานาทั้งบอสโมงแล้วก็ซุปบอสนะคะ อบอุ่นมากให้ความอบอุ่นแล้วก็รักตัวแทนทุกคนถึงเราจะเป็นน้องใหม่แต่ก็สู้เต็มที่ค่ะ
ใครที่กำลังมองอยู่นะคะ บอกเลยแบรนด์นี้เป็นแบรนด์ที่แบบสร้างมาเพื่อตัวแทนเพื่อพลิกชีวิตตัวแทนจริง ๆ ค่ะ
กันแดดมานากันแดดที่โป๊ปรัก
ไม่มีค่าตัวให้ กันแดดที่โป๊ปรัก
เอามา เอาให้กู ว้ายว้ายกูเลย ว้ายไปแล้ว ว้าย กันแดดที่ได้ได้ได้เละเละเละ
Tú que yo despacito, deja que te diga cosas al oído, para que te acuerdes si no estás conmigo. Despacito, quiero respirar tu cuello despacito, deja que te diga cosas al oído, para que te acuerdes si no estás conmigo. Despacito, quiero respirar tu cuello despacito, deja que te diga cosas al oído, para que te acuerdes si no estás conmigo.